ยายมาพี่ยายมาพี่ยายมาพี่ยายมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ นี่ งามบ่ มวย เบิ่งดอกพี่น้องเอ้ย
หม่องมึงว่านะ
พุ่นพุ่นพุ่นเว้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี่ครับนี่เนี่ยพี่น้องเอ
เออ้
ยพุ่น
พี่พี่พี่
สามดอก มวยเขายางเหยียบพุ่นดื้อปาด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  มวยพี่น้อง <laughs> โอ้นะครับ เคยเห็นแต่เพิ่นปลูกยางเบิ่งเอา นี่แหละครับเกิดจากการเอาเชื้อเห็ด ระโงกมาใส่บ่กี่ดอกนะครับ
เอามาหว่านตีพะนะคนถามยางมาหัวกระโปดีนะตู มันยางมาเหลวดิ
ตุ๊ต๊ะพาลุยสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องในป่า สวนยางนาครับพี่น้องมีหยังสิบอกครับพี่น้อง นี่ไข่ ทั้งนั้นเลยครับไข่เห็ดระโงกขาวครับผมรอบสองของปีนี้ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า เก้าแล้วครับเก้าแล้วเก้าแล้ว10
ดี
11โอ้โห
ทั้งที่เด่นมาปลูกบ่
มองเดียว11ดอกเลยข้างพุ่นก็มี
พี่พี่พี่ที่สอง
ใส่
หาไม่หมด
มีแม่เบิ่ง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 นี่ นี่ แม
อืม่
พี่น้องใส่11 12แล้ว
อืม
ห้ามเหยียบห้ามเหยียบใส่
นี่
ใส่
ไข่บักใหญ่เลย
ปอดจะละไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ยพุ่นที่คือกิน ตอนนี้ผมอยู่กับเมียวันเมียวันนี่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เก็บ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 
มาเก็บเห็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยรอบสองของปีนี้ครับพี่น้องดีใจหลายครับกับเห็ดระโงก ขาว ไม่พุ่นอะ รอบที่แล้วก็ออกบางนี้แหละพี่น้อง ออกบางนี้เลยครับ
อืมหอด มันรอดดอกอันนี้
พุ่นมีฮอดอันแนวอิหยังกินบุนะ โอ้ดีใจหลายพี่น้อง แต่ก่อนอยากกินเห็ดระโงกนี่ต้องไปเก็บวังน้ำเขียวเหมือนเด้อครับผม วังน้ำเขียวกับบ้านผมนี่เป็น100 โลพุ่นเหรอครับ ความไกล โอ้ยอันนี้เก็บอยู่หน้าเจ้าของครับผมไปสองไข่
พี่พี่
ว้าย สองไข่เลยครับสองไข่เลยครับผม ไม่บาทฮะเนี่ย ไม่ เอาเลยเดเอาเลยเด อยู่ใต้ใบไม้เบื้องดีๆเด้อยางเหยียบเด้อ อันนี้ดอกน้อยๆครับอันนี้ดอกน้อยๆนี่ดอกนี้ก็เอารถเนี่ย นี่ ครับ เอา อันบ่หันไปเก็บเห็ดปวกมาเห็ดปวกน้อยเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้อง ก็เลยย่างมาเบิ่งสวนเจ้าของ มาพ้อเห็ดแนวนี้อีกครับผม โอ้ยสุดยอดเลยครับผมกำลังเป็นไข่เลยครับมันหัวตะออกเมื่อเช้านี่แหละเนี่ย ครับ
อันนี้เอาบ่
ไหน
เนี่ย
ไว้หันละ เอาอยู่เด้อ น้อยโพด อันไหนบ่พอก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวค่อยมาเก็บเบิ่งแม่เบิ่งนี่แม่ไม่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ
มันก็ติดกันแต่เนาะ
มัน นี่ก็แม่นเด้อเนี่ยอันนี้เอาไว้รถนั่นน้อยๆนะ เบิ่งเอา นี่แหละครับเกิดจากการเอาเชื้อเห็ด ระโงกมาใส่บ่กี่ดอกนะครับ
เอามาหว่านตีพะนะคนถามค่ะ
บ่กี่ดอกเลยครับผม บัดนี้มันเกิดปีนี้มันเกิดสองหม่องอันนี้ก็เกิดหม่องเกิดสองหม่องแล้วก็รอบนี้เป็นรอบที่สองครับเกิดอยู่หม่องเก่าเลยครับเนี่ย นี่ครับ
บ่ทันได้ไง
ซ้ำเห็ดตะปูนี่มันก็สิดอกบ่ใหญ่ปานใดดอกมันดอกส่ำนี้เนาะ ขาบ่ใหญ่อันนี้ไว้ก่อนวะ นี่พี่น้อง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  นี่ครับแม่นเด้ครับนี่
เอาอันนี้บ่
นี่นี่นี่
เอาบ่เนี่ย
เออเอานี่ก็ได้สามดอกพุ่นล่างล่างอีกดอกหนึงพุ่นเนาะ โอ้มันเป็นเชื้อเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง คุณครับเป็นน้อยๆเป็นจีขึ้นมาเต็มเลยครับ เอาไว้เอาไว้
มันนี่เดี๋ยวเอาบ่
นี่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  อันนี้ก็แตกๆกับซีเมนต์ได้ไหม นี่แตกๆนี่ซีเมนต์นี่ครับเนี่ย อุ้ย ถือจ้อยเอารถเนี่ย พอดีเคลียร์เบิ่งถือเซ่ครับนี่นี่พี่น้อง ขาวๆนี่ครับ หมู่เดียว14 15ดอก
อันนี้เอาบ่เนี่ย
เอาไปเอาไป เออ อันนี้มันเป็นอย่างบ่นะ
สุดแล้ว
เดี๋ยวเราไปหาเบิ่งทางพี่ก่อน เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องมันเคยอีกหม่องหนึงครับเดี๋ยวที่ยางไปเบิ่งฟังพุ่น ครับผม ย่านตะยางเหยียบไปเด้อครับใบยางนาค่อนข้างหนานะครับผม ก็ยังคลิปที่แล้วที่ไทยเบิ่งเนาะครับค่อนข้างหนานะครับถ้าเกิดมันเป็นไข่ อยู่ใต้ใบยางแบบนี้อาจจะเหยียบมันได้ นี่รอบที่แล้วมันเกิดแถวๆนี้แหละพี่น้องอู้ดีได้ไหม ย้ายมาพี่ย้ายมาพี่ย้ายมาพี่ย้ายมาเบิ่งนี่มาเบิ่งนี่ ปาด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  มวย พี่น้อง <laughs> โอ้นะครับ เคยเห็นแต่เพิ่นปลูกยางนาแล้วเพิ่นได้เก็บเห็ดในสวนเพิ่น มาพ้อสวนเจ้าของพี่น้องเอ้ยนะครับรอบแรกก็ว่าจังเรารอบนี้แม่นตาจังครับผม สามดอกครับผม
ได้ขายบ่พะนะคนว่า
สามดอกพ่อแกง
โอ้ยสิได้ขายมื้อนี้เนาะซั่น
สามดอกพ่อแกงครับพี่น้องครับผม
มีอีกไหม
เดี๋ยวหาอีกครับหาอีก โอ้ตกตกตก
จ้า
เนี่ยครับใบยางมันหนาลักษณะเนี่ยครับมันดันขึ้นมาบ่ได้ เราหาอีกก่อนครับ นี่ย้ายมาเบิ่งนี่กำลังซอดโอ้ยเหยียบ
ไม่
ไม่เกือบเหยียบ
แต่ละหม่องมึงว่านะ
ปุ่นปุ่นปุ่นไม่ พี่น้องมึงดอกนี่ครับนี่เนี่ยพี่น้องเอ
เออ้
ยปุ่น
พี่
สามดอก ไม่เขายางเหยียบปุ่นหรือ
แจก
โอ้ย
เจ็บบ่
มึงเก็บแล้ว มีจงแล้วแล้วนี่ดอกนึงนี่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  นี่นี่ แม่พี่น้อง สอนน้ำผมบ่สอนน้ำผมบ่ โอ้ยครับมันแล้วมันเกิดเป็นพาโลอีหลีครับเห็นแล้วนี่มันดอกนี่ เพิ่งพี่น้อง ได้เป็น10 ดอก20 ดอกเนี่ยพ่อแกง นะครับแต่นี่อันอาจจะมีอีก แบบเนี้ยครับใบมันหนา
อันนี้เอาบ่นะ
นั่น เอาไปเห็นแล้วไหม บัดนี้ทั้งพี่อีกดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นแล้วว่าหันนะบัดนี้หันไปพ่อดอกอันนั้นก็เลยบอกเก็บอันนั้นก่อน นี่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  เคลียร์เบิ้งเคลียร์เบิ้งค่อยๆย่าง มันพึ่งโพมันพึ่งโพ
เจ้าคนละสิเขา
นี่นี่เปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
ไป
นี่ งามบ่ มวย เบิ้งดอกพี่น้องเลย ครับ ฝนตกแห้ง2-3 มื้อรู้เรื่อง ครับผม ข้าตัดไปเฮ็ดไปเก็บเห็ดปวกเคยน้อยมาพ้อเห็ดอันนี้ ครับนี่แหละครับสวนยางนานะครับ กว่าเขาจะต้นใหญ่ได้แต่ว่า เขาบ่ถ่าแต่ต้นยางนามันสิใหญ่แล้วครับเขาก็ถ่ากินเห็ดน้ำ ปอดเบิ่งดอก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ เดี๋ยวหา เบิ่งอีกจังไหนก่อน ครับ อยู่ใต้ใบยางนานี่แหละ หาหม่องที่มันบวมๆขึ้นจังหน่อยนะ แบบนี้ป่ะ แม่นบ่นี่บ่แม่น
เพื่อนผู้ใหญ่กันบ่เห็นมันสิต่อกัน
มื้อเช้าพุ่นล่ะครับพี่น้องถ้าเกิดว่าดอกใดที่เขายังบ่เก็บเนาะครับ มันก็จะทะลุ ขึ้นมาเนาะครับผม น่าจะมีอยู่ใต้นี้แหละครับ ไปบ่ต้องยางหาดอกแม่ขนาดเขายางหามันจะยางเหยียบเนาะ ไปเอาสำนีกับพ่อแกงแล้วไปเบิ่งผลงานเขาอะ โอ้โห
นี่สุแนว บักน้ำทั้งตัว
เบิ่ง เบิ่งครับมาให้มาน้ำมีสุแนวครับได้หอนเห็ดละโงก เห็ดปวกไก่น้อย บักนาวบักแตงนะครับ ย่างทั่วหลายมันสิเหยียบ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ อลังการตามเคยครับขอบคุณสำหรับการรับเบิ่งรับชมนะครับการเก็บเห็ดละโงกในสวนยางนาผมที่ปลูกไว้ นะครับแล้วก็เอาเชื้อเห็ดละโงกมาใส่แล้วมันก็ได้ผลจังที่เห็นนี่แหละครับผม ก็ บ่อยากย่างทั่วนะครับแล้วมันจะเหยียบนะครับมันอยู่ใต้ใบไม้แบบนี้แหละครับตัวใดมันดันขึ้นมาแล้วมันก็
ตัวมันเนี่ยโป๊ะบ้ามัน
เอาไว้หั่นละครับ ก็ขอบคุณครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับเฮียบ้านสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ไปบัดเนี้ยได้เต็มตาแล้ว